สวัสดีค่ะ พบกับกัปตันฟาร์ม channel นะคะ วันนี้นะคะเราจะพามาชมนะคะ หอยเชอรี่สีทองสวยๆนะคะ อันนี้เป็นอันที่เฮาสั่งมาไว้นะคะ ประมาณได้หนึ่งสัปดาห์แล้วนะคะ ปรากฏว่านี่เด็กๆไข่แล้วนะคะ อันนี้ไข่ใหม่ๆล่าสุดมื้อเช้าเด้อค่ะ อันนี้ไข่ได้ประมาณสี่มื้อนะคะ ส่วนเดี๋ยวพามาเบิ่งอีกนะคะ นี่ส่วนตัวนี้เดี๋ยวเบิ่งขนาดนะคะกับมือส่วนไข่ฟักนี้นะคะ ไข่ได้ประมาณสามหมื่นแล้วค่ะ นี่ค่ะ นี่เลี้ยงในกะละมังก็ไข่ได้นะคะ มันจะอยู่ที่ว่าเฮานะคะสร้างธรรมชาติให้เขาได้ส่ำใดนะคะ นี่เฮาก็จะมีวิธีการให้หัวอาหารปลานะคะ ช่วยแล้วก็เป็นผักนะคะ เป็นใบชะยา เป็นผักกาด ผักอย่างต่างๆเฮาเอาให้นะคะ ส่วนอันนี้เฮาให้ใบมะละกอนะคะเดี๋ยวนี่จะพามาเบิงลูกหอยเชอรี่สีทองนะคะ ที่เฮาอนุบาลไว้นะคะ คลิปก่อนๆที่เฮาเฮ็ดวิธีการฟักไข่นะคะ ตอนนี้ลูกหอยเชอรี่สีทองของเราโตแล้วนะคะ เดี๋ยวเฮาพาไปซูมเบิงนะคะ อันนี้เฮาอนุบาลไว้วันที่ สิบ ตุลาหกสี่นะคะ เริ่มใหญ่แล้วนะคะ นี่ก็ประมาณอีกบ่จักมื้อก็จะพอเดือนหนึ่งนะคะ โดยอันนี้นะคะเฮาเลี้ยงโดยเป็นมีสาหร่ายหางกระรอกนะคะ แล้วเราก็เอาเป็น แหนแดงนะคะ แล้วก็เป็นผักกระเฉดน้ำนะคะ โดยผักกระเฉดน้ำมันจะมีราก รากลึกนะคะ เอ้ย รากน้อยๆอะค่ะ รากมันหลาย แล้วก็มันจะเป็นที่ซ่อนโตของลูกหอยของเรานะคะ ส่วนอันนี้นะคะ เราเปลี่ยนน้ำไปตอนอายุ สิบสี่ วันนะคะ แล้วก็เราคิดว่าอีกประมาณมื้อสองมื้อเราถึงจะเปลี่ยนน้ำให้นะคะ เพราะว่าน้ำก็ยังบ่ทันได้มีกลิ่นนะคะ แล้วก็หอยก็ยังโอเคอยู่ค่ะ ง่ายอยู่ค่ะ นี่ อันนี้คือหอยเชอรี่ที่เราเลี้ยงนะคะ อืม สวยค่ะ นี่ สวยงามนะคะ ส่วนบ่อนี้นะคะจะเป็นรุ่นวัยหนุ่มสาวของเชอรี่สีทองนะคะ ตัวนี้จะเป็นทองแท้เลยค่ะ สวยนะคะ เราคัดเฉพาะทองแท้มาไว้ด้วยกันนะคะ ซึ่งที่เฮาเลี้ยงลองเลี้ยงไว้ในกะละมังอยู่บ้านในเมืองตอนนี้ก็คือมีทั้งสองพันธุ์นะคะ มีทั้งพันธุ์เชอรี่สีทองแท้แล้วก็พันธุ์เชอรี่สีทองสนิมนะคะ โดยอันนี้เฮาให้มื้อเช้าก่อนไปทำงานก็เลยให้อาหารเม็ดนะคะ น้ำก็จะเริ่มขุ่นจักหน่อย แต่ว่าเดี๋ยวมื้ออื่นเป็นมื้อที่สามพอดีนะคะ พรุ่งนี้เราจะทำการเปลี่ยนน้ำให้นะคะ นี่มาดูในส่วนของเชอรี่สีทองเปลือกสนิมนะคะ เนี่ย บ่อนี่จะเป็นเปลือกสนิมนะคะ เปลือกจะเป็นออกสีน้ำตาลนิดนึง แต่ว่าข้างในสีทองนะคะ ไข่แล้วนะคะ ทยอยขึ้นมาไข่นะคะ นี่ โดยอยู่นี่ถึงจะเลี้ยงในกะละมังนะคะ เราก็จะเลี้ยงแบบวิธีธรรมชาตินะคะ โดยเรานะคะ จะฉีดน้ำให้น้องหอยนะคะ คือจั่งฝนตกอะค่ะ ทุกสองมื้อนะคะ กับสองถึงสามวันนี้เราสิกระตุ้นแบบฉีดน้ำเป็นละอองอะค่ะ โปรยให้แล้วเขาก็จะผสมพันธุ์กันนะคะ หลังจากนั้นเขาก็จะเริ่มไข่ให้เรานะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะรอเบิ่งนะคะว่าลูกหอยหลังจากที่เราอนุบาลไว้แล้วจะโตขึ้นมาสวยเป็นหอยเชอรี่สีทองไหมนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ให้ช่องกัปตันฟาร์ม channel นะคะ สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ พ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ